พี่น้องครับ ในบททดสอบมีอะไรอะไรที่ดีๆแก่ชีวิตของเราอีกมากมายเหลือเกิน อย่าท้อแท้ใจ ที่บททดสอบมันเกิดขึ้น อัลลอฮ์จะไม่ทดสอบชีวิตใดที่ไม่มีความสามารถที่จะรับรับไหวกับบททดสอบที่มาสู่ชีวิตของเขาอัลลอฮ์จะไม่ทดสอบเกินความสามารถของเรา เราสามารถรับไหว มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตดำเนินการปฏิบัติของเราเนี่ยให้อยู่ในกรอบของศาสนาให้อยู่ในบัญญัติของศาสนา เราจะต้องเรียนรู้ความอดทนจะต้องเรียนรู้การขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ต้องเรียนรู้การร้องไห้เพื่ออัลลอฮ์ต้องการต้องเรียนรู้ว่าเมื่อเกิดความฟุ้งซ่านสำหรับชีวิตของเราเนี่ยทำยังไงอ่ะสุนนะห์ของท่านนบีอีดาฟาซิอะอีดาอีดาฮัมมะชัยอันฟาซิอะอิลัสศอลาเมื่อท่านนบีนั้นกังวลใจหมกมุ่นใจในเรื่องใดก็ตามแต่ท่านนบีจะมุ่งสู่การละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เข้าสู่การละหมาดครับพี่น้อง ใจมันไม่สบายใจมันไม่สงบ สงบใจด้วยการซิกรุลลอฮ์ด้วยการเข้าสู่การละหมาดด้วยการขอดุอาด้วยการซอบัตอดทนด้วยการวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เรียกว่าความลำบากที่เรียกว่าความทุกข์ร้อนนั้นมันจะไม่อยู่กับชีวิตของใครตลอดไปหรอกยิ่งถ้าเกิดเราเมื่อบททดสอบเกิดขึ้นแล้วเราเข้าสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความนอบน้อมถ่อมตน เก็บโกยครับพี่น้อง เก็บโกยความดีมากๆในระหว่างบททดสอบที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เมื่อเราผ่านบททดสอบตรงนั้นไปได้ เราจะมานั่งพิจารณาดูอัลลอฮ์ด้วยบททดสอบที่เกิดขึ้นเราขอดุอามากเหลือเกินเราได้ร้องไห้กับอัลลอฮ์เราได้หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์เราได้มอบหมายจากอัลลอฮ์เราได้อ่านกุรอานเราได้ซิกรุลลอฮ์อะไรอะไรเป็นหลายสิบรายการเลยที่เราได้ถ้าเราปฏิบัติตัวให้ถูกต้องจริงๆดังนั้นความท้อแท้จึงไม่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้ศรัทธา ผู้ศรัทธาจะไม่เกิดการท้อแท้อย่างเด็ดขาดในบททดสอบที่มาสู่ชีวิตของเราเพราะตรงนี้อะกีดะห์หลักยึดมั่นของเราจะต้องเชื่อเชื่อมั่นกับอัลลอฮ์ว่าสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วก่อนที่จะสร้างชีวิตของเราขึ้นมาอีก ขอให้เราได้ผ่านบททดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้มีสติในการที่จะเผชิญกับบททดสอบแล้วก็ขอให้เรานั้นให้กำลังใจต่อกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันดังที่ท่านได้ขึ้นมาอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้พี่น้องของเราที่อินโดนีเซียได้รับบททดสอบ คนที่นู่นน่ะได้รับบททดสอบ แต่สังเกตไหมบางทีคนที่นู่นน่ะสอบผ่านแต่คนที่นี่สอบไม่ผ่าน ทำไมถึงสอบไม่ผ่านครับก็รู้ไงรู้ข่าวไงเห็นภาพด้วยถึงความระเนระนาดถึงความเสียหายถึงความเดือดร้อนของพี่น้องที่นู่นแล้วสามารถที่จะบาทหนึ่งสามารถที่จะยี่สิบบาทสามารถที่จะบริจาคร้อยบาทสามารถที่จะบริจาคห้าร้อยบาทแล้วทำเฉยหูทนลมนั่นคือการสอบไม่ผ่าน ไม่ผ่านบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ ได้โปรดเมตตาให้พวกเราทุกคนได้ผ่านบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกบททดสอบและบททดสอบกับชีวิตในโลกนี้ จะยังไม่ไปไหน จะยังวนเวียนกลับมาสู่ชีวิตของเราเป็นวงจักร จนกว่าดินจะกลบหน้ามายาซาลุลบะลาบิลมุมินวัลมุมินะฮัตตายัลกฟีนัฟซิฮิวะมาลิฮิวะวะลาดิฮิฮัตตายัลกัลลอฮ์วะมาอะลัยฮิกอตีอะ บททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะยังคงอยู่แก่ผู้ศรัทธา ทั้งชายและหญิงยังคงอยู่ยังไม่ไปไหนจะเวียนมาหาเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องของเลือดเนื้อชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องของทรัพย์สินจะมีบททดสอบเกิดขึ้นเรื่อยๆท้ายที่สุดแล้วอัลลอฮ์ต้องการให้ บททดสอบที่เกิดขึ้นนั้นคนคนนี้กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ไม่มีบาปติดตัวเลย จึงเป็นเรื่องสุดท้ายที่อยากจะตอกย้ำกับพี่น้องว่าในบททดสอบทุกบททดสอบถ้าอดทนปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง จะเป็นสิ่งที่ลบล้างบาปลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีแห่งการงานของเราอย่างมากเหลือเกิน และหวังว่าบททดสอบแต่ละที่แต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้น จะเป็นสิ่งที่เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์นะครับ